กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television TikTok Twitter เพจ Instagram ทั่วโลกทั่วไทยนะครับ หลายท่านบอกว่าผมทำไปเถอะ ทำเพื่อชาติและประชาชน ผมบอกอย่า ผมนี่ทำเพื่อตัวเองนะครับ เขาเรียกว่าทำเพื่อไม่ให้เสียชาติเกิด เพราะฉะนั้นการทำหน้าที่ของผมในแต่ละวันทาง YouTube Television Twitter Television TikTok Television ผมก็เพียรพยายามที่จะนำสิ่งซึ่งผมมีความรู้ความคิดความอ่านมา มันสะสมนะครับเป็นพลังงานเชื้อเพลิงตั้งแต่ผมเรียนอยู่ชั้นประถมนะ แล้วก็มัธยมแล้วก็ต่อเนื่องมามหาวิทยาลัยออกมาทำงานเป็นข้าราชการประจำแล้วก็มาเป็นข้าราชการการเมือง ห้าสิบปีเต็มๆครับท่านที่เคารพ ที่ผมมีพลังงานสะสมอยู่ในมันสมองของผม ถ้าผมไม่มาถ่ายทอดให้พี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วโลกและทั่วไทยได้รับทราบในแต่ละวัน ก็เหมือนผมเห็นแก่ตัวครับเก็บไว้ทำไม หลายคนบอกว่าอย่าทำเลยทำไปก็เปลืองตัว ผมก็บอกไอ้บ้า นี่ที่ผมมาออกกำลังกายทุกวี่ทุกวันนี่มันเปลืองตัวได้ยังไงการออกกำลังกายของผมเนี่ยผมก็ออกมาตั้งแต่ เป็นวัยรุ่นแล้วเป็นเด็กแล้วก็ออกไปเรื่อยแหละผมชอบวิ่งชอบกระโดดโลดเต้น แล้วก็โตมาก็มาเล่นกีฬาสิ่งที่ได้รับก็คือขณะนี้ผมอายุหกสิบเจ็ดปีแล้ว ก็ยังมีสุขภาพแข็งแรงผมเผ้า ไม่ได้ย้อมเลยครับงอกบ้างเล็กน้อย ก็เป็นไปตามกาลเพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี่ผมก็จึงมาบอกเล่ากล่าวขานกับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทั่วโลก ว่านี่ตัวอย่าง ผมเรียนทั้งรัฐศาสตร์และกฎหมายแล้วก็มาทำกับมือในฐานะ พนักงานสอบสวนหัวหน้าพนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองหลายคนขี้เธอไม่รู้เรื่องว่าสมัยก่อนนี่ อำนาจของฝ่ายปกครองนี่ควบคุมตำรวจนะครับ เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนถ้าประชาชนมีความเดือดร้อนอะไรก็ร้องเรียนไปยังผู้ว่าการจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะเปลี่ยนพนักงานสอบสวนทันทีไม่ให้อยู่ที่ฝ่ายตำรวจอย่างเดียว ต้องควบคุมโดยนายอำเภอหรือผู้รักษาราชการแทน ผมสอบมาเยอะการออกหมายจับนี่มันกระจอกกันทุกวันนี้ผู้พิพากษาเด็กๆโดนนายดาบต้ม ผมเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนเป็นปลัดอาวุโสเป็นหัวหน้าฝ่ายปกครองและพัฒนาก็ต้องคอยตรวจตราดูแลว่าการออกหมายจับนั้นมันชอบหรือไม่ชอบจะต้องออกไหมออกหมายเรียกก็พอแล้วก็การที่จะออกหมายเรียกก็ต้องตรวจดูด้วยนะไม่ใช่ใครไปแจ้งความ แล้วก็ออกหมายเรียกทันทีไม่ใช่ถ้าไม่เหมาะไม่สมก็ไม่ต้องออกหมายเรียกเลยงดการสอบสวนไปเลยถ้าเรียกว่าเป็นการกลั่นแกล้งกันหรือเป็นการแจ้งเท็จตำรวจก็มีหน้าที่จับไปคนแจ้งเท็จด้วยนะ เช่น สอบซ้อนในทำนองว่าข่มขืนกระทำชำเรา มาแจ้งความว่าตัวเองถูกข่มขืนกระทำชำเราโดยปลัดกร้อยตำรวจตรีขอ มาแจ้งความเช่นนั้นทางฝ่ายสอบสวนฝ่ายสืบสวนก็ต้องไปสืบทางลับ ว่ามันเป็นการแจ้งเท็จหรือว่าแบล็กเมล์กันหรือเปล่าผมทำคดีเหล่านี้มาเยอะ ไอ้พวกเด็กๆกระจอกทำเนียบรัฐบาลไอ้อภิวัฒน์ขันทองนี่มันกระจอก มันความรู้น้อยคิดว่าการไปแจ้งความดำเนินคดีที่สนสภแล้วนี่คนที่ถูกแจ้งจะกลัวถ้าคนรู้กฎหมายแบบผมเนี่ยก็เตรียมทิ่มมันกลับมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก็พรุ่งนี้ผมมอบทนายไปแล้วที่สนนางเลิ้งถ้าหากว่ามันแจ้งเท็จ เข้าข่ายผมก็ต้องแจ้งการูดต่อหัวหน้าพนักงานสอบสวนด้วยต่อผู้กำกับด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพตอนนี้เราก็พูดกันเรื่องส่วยพม่า ส่วยแรงงานต่างด้าว ก็เป็นเรื่องที่วนไปวนมาแหละครับท่านที่เคารพครับเพราะว่าทุกวันนี้การทุจริตคอร์รัปชันคือปัญหาใหญ่ของประเทศ ถ้าเจ้าหน้าที่คิดแต่จะร่ำรวยจากการรับสินบาทสินบนจริงๆแล้วมันก็มีกฎหมายอย่างประมวลกฎหมายอาญานี่ที่ผมถือมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบแปด อ่านแล้วอ่านอีกไม่ต้องอ่านแล้วเสียเวลา ข้าราชการทุกตำแหน่งถ้ารับสินบนนะแค่รับเท่านั้นนะ แต่คนไทยเราไม่ค่อยจะใส่ใจเรื่องนี้ แล้วก็ถือว่าเป็นประเพณีไปเสีย เช่นนี้ใกล้ปีใหม่แล้วห้องปลัดกทมหรือปลัดกรุงเทพมหานครรองปลัดกรุงเทพมหานครผมเคยไปเยี่ยมแค่รองปลัดนะครับไม่มีที่เดินนะห้องกว้างประมาณสิบตารางเมตรนะครับ ส่วยเต็มไปหมดเลยนั่นคือส่วยนะมันไม่ใช่ของขวัญของ กระเช้าที่ให้โดยเสน่หานะ เพราะปปช.ก็กำหนดไว้เลยอย่าให้เกิน สามพัน บาทก็ตะกร้าบางตะกร้าก็เห็นชัดแล้วมัน ห้าพัน กว่าแล้วไปดูได้ที่โลตัสไปดูได้ที่ศูนย์การค้าต่างๆแต่ว่าประเทศไทยเอาหูไปนาเอาตาไปได้เพราะว่าเขาเป็นเจ้านายมีบุญเพราะฉะนั้นถ้าใครไปตรวจสอบก็หาว่าอิจฉาริษยาตาร้อนเขาเห็นไหมครับท่านที่เคารพครับนั่นรับสินบนนะ รับทรัพย์เกินกว่า สามพัน บาท โทษ เป็นอาญาด้วยนะปปช.จะต้องรีบชี้แต่ในทางปฏิบัติจริงๆไม่มีหรอกครับห้องปลัดกระทรวงห้องอธิบดีห้องผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันไม่มีใครกลัวใครครับเดินกันไปเป็นแถวเลยเพราะว่า เป็นการตอบแทนเป็นการจูงใจเป็นการสร้าง ในขณะเดียวกันศาลนี่ยิ่งไปกันใหญ่เลยตุลาการ ทุกตำแหน่งนี่ใครที่รับไม่ได้เลยนะครับมาตราสองร้อยหนึ่งนี่ชัดเจนเลยผู้พิพากษาทุกตำแหน่งเที่ยวเรียกหรือรับสินบนนี่ ก็ประหารชีวิตนะครับนี่กฎหมายมีอยู่เป็นพระบรมราชโองการในพระมหากษัตริย์แต่ประเทศไทยคนไทย ที่ไม่ได้รับราชการก็มีความรู้สึกว่าแหมนั่นเป็นบุญญาบารมีของท่าน เราก็ไม่เคยจริงจังกัน รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดบอกว่าได้สืบสวนสอบสวนแล้วพันตำรวจเอกมีส่วนพัวพันแต่เข้าข่ายแค่ประมาทเลินเล่อในหน้าที่ราชการ เพราะฉะนั้นการรับส่วยแรงงานต่างด้าวหรือแรงงานพม่าที่มาทาง เมืองกาญจนบุรีมาถึงสมุทรสาครนั้นก็พัวพันไม่มากเพราะฉะนั้นผิดไม่ร้ายแรงเห็นไหมครับ ประเทศไทยมันลูบหน้าปะจมูกกันถ้าเป็นเด็กเจ้านายก็มีโทรศัพท์จากไอ้อภิวัฒน์ขันทองไอ้เด็กโทรจากทำเนียบรัฐบาลหรือไอ้แรมโบ้อีสานเดี๋ยวมันก็จบจบจบกันไปแล้วก็ไม่มีใครมีความผิดเลยครับ ผู้ว่ากทมนี่ขัดคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดด้วยซ้ำไป ปรากฏว่าไม่มีใครลงโทษลงทัณฑ์เลย แล้วก็คนกรุงเทพมหานครจบจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ก็เที่ยวด่าชาวชนบทว่าสิบห้าล้านเสียงหรือจะสู้สามแสนเสียงของกทมได้ ดร.เสรีวงษ์มณฑาก็ตีปีกพับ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 บอกว่าเฮ้ยไอเสียงชนบทสิบห้าล้านเสียงอย่ามาอ้างมันเสียงกระจอก เสียงถูกซื้อมาเพื่อลงคะแนนให้สสบ้านนอกแต่กรุงเทพสิเยี่ยม พอจู่ๆหัวหน้าคสชมาแต่งตั้งผู้ว่าการกรุงเทพมหานครที่ผมก็เคยลงสมัครได้หมายเลขหนึ่งด้วยซ้ำไปสมัยนายสมัครสุนทรเวชลงไปแข่งกับเขาเพื่อที่จะออกโทรทัศน์ให้ความรู้ประชาชนไม่คิดเอาชนะหรอกมันต้องสามร้อยล้านถึงจะพอกับมีคะแนน ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคนกรุงเทพมหานครมากมายทีเดียวที่อ้างว่าตัวเองมีความรู้จบจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มหิดลรามคำแหงนิด้า เงียบฉี่เลยครับ ไม่พูดถึงผู้ว่ากรุงเทพมหานครศูนย์คะแนนจากประชาชนนี่อยู่มาเจ็ดปีแล้วครับ แล้วไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ให้ไว้ด้วยซ้ำและกรุงเทพมหานครท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมก็รู้อยู่แล้วนี่ผมร้องเรียนไปแล้วก็จับติดคุกก็ติดไม่หมด เพราะอะไรครับมันเป็นแหล่งกินทั้งเมืองหรือว่า เป็นแหล่งทุจริตมโหฬาร คนกรุงเทพทุกคนรู้กันนะครับเขตบ้านพักอาศัยนี่บอกว่าสร้างบ้าน ได้แต่ห้ามสร้างห้องแถวตึกแถวอาคารพาณิชย์มันก็ไปเว้นกันนะเป็นฟันห่างไปเลยเว้นเว้นอย่างเงี้ยเป็นมือมือเนี่ยบอกว่านี่เป็นบ้านอาศัยแล้วแล้วก็มีอาคารพาณิชย์ขายกันยี่สิบล้านต่อห้องสามสิบล้านต่อห้อง คนที่รู้อย่างผมก็รู้ไปก็เซ็งไป แต่คนที่ไม่รู้อีกเยอะ ก็ไม่รู้หรอกครับแต่พอรู้คือตัวเองถูกรีดถูกไถแล้ว ต่อเติมอาคารสร้างห้องน้ำให้ลูกสาวโดนรีดทั้งนั้นแหละเศรษฐกิจมันก็รู้ว่า ยังไม่ขออนุญาตไม่มีใบอนุญาตเดี๋ยวก็ตรวจไปตรวจมานัดกันกินข้าวกินเหล้าตีหม้อกัน ก็เรียบร้อยคือหมายความว่าปิดตาเสียไม่เห็น รถตู้ในกรุงเทพมหานครทหารคุมรถมอเตอร์ไซค์ในกรุงเทพมหานครตำรวจคุมก็เป็นที่รู้กันอยู่ทั้งนั้นนี่มือคือการทุจริตชัดๆแต่ว่าทุกคนก็บอกอย่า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 ไปพูดอันตรายต่อตัวเองและครอบครัวตกลงทุกคนก็เอาตัวรอดกันหมดบอกยอมแพ้ surrender นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็มาจากกปปสนกหวีดก็บอกว่าจะมาปราบโกงต้านโกง เสร็จแล้วเป็นไงครับทุกวันนี้องค์การทหารผ่านศึกผู้รับเหมามาบอกผมเองเลยล้านเก้าแสน รับโครงการแค่สามแสนก็ได้กำไรแล้วท่านปลัดมณฑล มันมีโครงการเป็นร้อยเป็นพันโครงการห้าพันกว่าล้านบาท ตำรวจสี่แสนคนทั่วประเทศรู้ทั้งรู้ว่า รัฐบาลนายกรัฐมนตรีชื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะสุเทพเทือกสุบรรณนี่กินสินบาทค่าสินบนแน่นอนเพราะมีปัญหาสร้างไม่ได้รื้อบ้านเสร็จสร้างไม่สำเร็จไม่มีใครเอะเลยครับ แต่ว่าตำรวจไทยก็เอารถตู้เป็นร้อยเป็นพันคันไล่จับขบวนการคณะราษฎรหกสาม แล้วก็ไล่จับนายเพนกวินนายลุงนาย จานอะไรก็ไม่รู้ขยันขันแข็งเหลือเกินแต่ว่าเรื่องพม่าเข้าเมืองตั้งแต่แม่สอดจังหวัดตากทะเลระนองยาวไปจนถึงสะเดา มันก็ขนกันคลึกที่ระนองอำเภอสุขสำราญนี่เพื่อนผมชื่อชัยยันปฏิยุทธ์นายอำเภอเล่าให้ผมฟังว่าน่าสงสารมาก รถคอนเทนเนอร์คว่ำคนอยู่ในคอนเทนเนอร์ไม่มีรูอากาศหายใจครับต้องข่วนไอ้เหล็กคอนเทนเนอร์เนี่ยเป็นรอยมืออยู่เลยตายห้าสิบแปดศพ ไม่เหลือสักคนนะครับนั่นหนีเข้าเมืองกันทั้งนั้นถ้าไม่คว่ำก็ไม่รู้ว่ามีการหนีเข้าเมือง ตรวจไปตรวจมาก็มีตำรวจชั่วนั่นแหละคุ้มกันตลอดแล้วก็เงินดังกล่าวนี่มันจะถึงกันทั้งหมดเหมือนกระบวนการยาเสพติด ถ้ารถไม่คว่ำที่โพทะเลพิจิตรก็ไม่รู้ว่าเป็นรถทหารนี่คือความจริงที่พูดไปก็สองไพเบี้ยนิ่งเสียก็ไม่ได้ เป็นหน้าที่ของผมที่จะต้องพูดอยู่เป็นประจำเพื่อจะบอกว่า ตายไปไม่เสียชาติเกิด สวัสดีครับ